ต้องจ้าจ้าคนดีบอกอายที่นี้ก็สัญญา
ตั้งแต่ทำลงมาแล้วเสียงดัง
อย่าเป็นใจอายของใจว่า บอกอายใจว่า
ฟังเนื้อฟังเนื้อเป็นเนื้อตาย
ต้องวนเขาแล้วหรือนี่โดนของดีของเขาแน่ๆต้องวนเขาแล้วหรือนี่โดนของดีของเขาแน่ๆต้องตายสารใจแท้ ต้องตายใจ แม่สารตา
อ้าวจบแล้วเหรอ แต่ก็จะเอ๊ะอยู่นั่นน่ะ
ลำมันจะเป็น บูไฟเบิร์ด
ร้องแทบตายแปดสิบเอ็ด
เอาอย่างนี้ไหนๆก็ไหนๆวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติมากเลยที่ ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
นัตเลียเลียแคมครับผม
เลียอย่าเลียสิ
ด่ามัน
อ่ะ
ด่ามัน
วันเนี้ย ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
พอ
เออ อุตส่าห์มาเป็นเกียรติ นะคะ ให้กับงานวันเกิดอาจารย์เจงที่เรารักและเคารพเพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้จะขออนุญาตนะคะ ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ เอ่อพี่หนึ่งโค้ชของเรานะคะได้เอ่อเอ่ยความรู้สึกสักนิดหนึ่งว่าวันนี้เนี่ยให้เกียรติมาร่วมงานแล้วไม่ได้เจอน้องๆมากี่ปีแล้วนะคะ รู้สึกเป็นยังไงบ้าง แล้วก็การกลับมาในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างเชิญค่ะ
อีตาลพูดเป็น เอ็ม ซี มา
อ่ะ มันเข้าล่าง
น่าจุดน่าจุดจุดนี้
เออนะ มันเข้าล่างวิญญาณมันมา
เออ
รู้สึกเป็นไงบ้างพี่
ก็ดีใจนะคะก็อันดับแรกเลยก็คือแบบว่า น้องๆไปนัดกันก็ตอนแรกก็ถามว่าอาจารย์เจ๊กรู้หรือเปล่าบอกยังไม่รู้พี่เด็กยังไม่รู้ก็มาเลยนะก็ เสร็จงานที่พารากอนเสร็จก็รีบมาอะไรเงี้ย
สุดยอดเสียงปรบมือให้พี่หนึ่งหน่อย ที่สำคัญต้องตีรถกลับคืนนี้ด้วย
ก็ ใช่แล้วก็เมื่อกี้เปลี่ยนชุดใส่วิกตรงที่จอดรถ
สุดยอดสุดยอด
เออแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งมา
อ่าฮะ
ก็ไม่มีใครบอกกูเลยว่าทั้งร้านอ่ะมีแต่หินแต่กรวดกูว่า กูก็ใส่ส้นสูงวิ่งจิ้มจุบจิ้มจุบอะไรอย่างงี้
เออ ไม่ธรรมดา
จังหวะซิทคอมมากนะคะ
เออมีเอฟเฟกต์ให้ด้วย
ก็ก็รู้สึกดีใจก็ตั้งแต่ปีสองพันสามป่ะ
กี่ปีแล้วพี่ยี่สิบปีที่เราไม่ได้เจอกัน
ยี่สิบใช่ก็แบบ ใช่ก็ก็เห็นแต่ละคนแบบว่า เจริญเติบโตเนอะใช่แต่แต่อาจารย์เจ๊กยังไม่แก่เลยนะเออ
แก่ เออ
ยังแบบว่า เหมือนเหมือนสตาร์ฟเอาไว้เมื่อยี่สิบปีแล้วยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ซึ่งคนอื่นก็โยนยังแก่มาก
ไออ้น
เออ ก็แบบก็ดีใจเพราะว่าลีดหลายที่อ่ะ ลีดหลายที่เขาแบบว่าพอเขาจบลีดไปเขาก็เหมือนแบบไม่ได้มีหน้าที่การงานอะไรแบบเป็นเรื่องเป็นราวแต่ที่ราชภัฏนครสวรรค์ก็ยังแบบว่าเป็นคุณครูเป็นนู่นเป็นนี่เป็นติวเตอร์ก็แบบบางคนก็แบบว่า ขันมาเป็นคุณครูกูก็ตกใจเหมือนกัน ก็แบบเอ๊ะ อะไรนะ
ไอ้โยนไอ้โยน
ไม่ แบบ ตอนแรกไปครูก็ฮะ
มันเอกภาษาไทยไงมันเอกภาษาไทย
แล้ว เออแล้วแบบ
แล้วครูภาษาไทยด้วยนะ
สอนยังไงเออแล้วสอนยังไงวะ ก็เออก็เห็นแบบทุกคน happy ก็มีความสุขดีค่ะแต่ในสิ่งใดก็ต้อง ขอให้อาจารย์เจ๊กก็เป็นอย่างนี้ตลอดไปเนอะก็ยังแบบว่าดูแบบ มีความสุขทุกครั้งยังยิ้มทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ให้อาจารย์เจ๊กมีความสุขมากๆค่ะแล้วก็หวังว่าจะกลับมาอีก เออถ้าว่างก็จะมาแต่ว่ามึงก็เลือกร้านดีๆหน่อย กูก็ต้องกูเองเลยอย่างเงี้ยอีห่าแล้วก็ไม่บอกตอนแรกก็นึกว่าข้ามาปุ๊บเจอร้านเลยไม่ ผ่านทุกโต๊ะแล้วทุกโต๊ะก็มองเงี้ย
เราต้องเปิดตัว เราต้องเปิดตัวให้อลังการ
ไม่ใช่คือถ้าเปิดตัวมันก็จะอีกแบบนึงนี่เขาจะใครอ่ะ เออแล้วแบบแล้วส้นส้นสูงก็จิ้มจิ้มกวดจิ้มจิ้มเงี้ย
มาทางนี้หรือมาทางนี้ที่หนึ่ง
มันมันพากูมาทางนี้
ใกล้ก็ไปอ้อมมาเลยล่ะ
เออแล้วแบบว่า
เออเออเออ
นั่นแหละก็ มีความสุขมากๆนะคะอาจารย์เจ๊กก็ แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่แบบว่ายังแบบนึกถึงเสมอแล้วก็ เราก็ยังจำความรู้สึกในตอนนั้นได้เสมออะไรเงี้ยว่าเออมันสนุกยังไงอะไรเงี้ยถึงแบบจะซ้อมตีสองตีสามก็เถอะ เออแล้วก็ทุกคนก็
ไม่มีเวลาไปแลดเลย
อะไรนะ
ไม่มีเวลาไปแลด
อย่าเริ่มแล้วก็ไปต่อ
มึงก็เลย
ใส่เสื้อกระทิงแดงกางเกงยีนขาสั้น
พี่ปานเขาหมายถึงคนอื่นไม่ใช่เขา
เออ
เออเออเออ
เพราะตอนตอนนี้พวกเชียร์ลีดดิ้งมันก็จะเหลืออยู่ไม่กี่ที่แหละเวทีใหญ่ๆก็จะมีที่รังสิตที่เขายังแข่งแข่งอยู่เป็นเรื่องเป็นราวเงี้ยแต่ก็ ก็เชื่อมั่นว่าเด็กลีดอาจารย์เจ๊ก ที่จบไปก็ได้ดีกันเกือบทุกคนเนาะแล้วก็อยาก่ให้ทุกคน
ใช
เจริญเติบโต
สาธุ
ไปด้วยมากกว่านี้แล้วก็ พอเรามีลูกมีหลานแล้วอ่ะก็ เลี้ยงให้ดีเออทำ
ให้เทคฮอร์โมน
อย่าให้เหมือนตัวเอง
หน้าที่ <laughs> ก็คือทำ
ให้เทคฮอร์โมนแต่เด็กเลยใช่ไหม
คือเขาเรียกว่าอะไรนะอย่างน้อยเนี่ยเราก็จะได้เอาเรื่องที่เราทำในวัยรุ่นน่ะไปบอกกับลูกได้ว่าแบบสมัยวัยรุ่นแบบพ่อแม่ทำอะไรบ้างซึ่งมันเป็น moment ที่ดีไงคิดสภาพคนคนหนึ่งในชีวิตอ่ะมันจะได้ทำไปแข่งระดับประเทศมาได้ทำนู่นทำเนี่ยมันไม่มีหรอกมันก็จะมีแค่คนที่
ทุกวันนี้ยังมีวิดีโออยู่เลยนะลีดไอชีลีเดอร์ปีสองพันสองของเราอะนะลงมันดูมันเฉยๆมันบอก
อยากทำกิจกรรมอยู่อย่างเงี้ยถึงเอาไปเล่าให้ได้แล้วบางทีมันไปเล่าอย่างเงี้ยอย่างไอ้อ้นเล่าใครจะเชื่อ
ทำไม
เออ
ไม่ได้ไม่ได้เปิดไม่ได้
<laughs> เออใช่ไหมก็ก็รู้สึกว่ามันเป็น moment ที่มีความสุขณเวลานั้นแล้วก็ไม่เคยเสียใจแล้วก็ไม่เคยรู้สึกไม่ดีที่ที่ตัดสินใจมาสอน
ดีใจ
ครั้งแรกแล้วก็ขึ้นต้นชื่อทีมว่าคราวอะไรเงี้ยมันก็ยังถูกพูดถึงอยู่ทุกครั้งที่กลับไปที่รังสิตเงี้ยเราก็จะเราก็จะโดนคนที่รังสิตบอกว่าแบบว่าแบบว่าเออไอหนึ่งนี่มึงสอนมาทั่วประเทศแล้วเนาะแล้วก็พอนึกถึงลายเส้นของแบบความเป็นนางโชว์ทำอะไรเงี้ยเขาก็จะนึกถึงราชภัฏนครสวรรค์เงี้ยแล้วก็ยังก็ยังมีพูดถึงว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาคุยกับที่ที่รังสิตอย่างเงี้ยว่าเออเดี๋ยววันนี้จะมาแล้วก็พี่โอ๊ตที่รังสิตก็ถามว่า เขายังอยู่กันอีก หมายถึงว่าแบบว่าเขาเขายังรวมกันได้อยู่เหรอบอกว่าอ๋อเขารวมเขารวมกันทุกปี
เฮ้ย
มึงนี่นะ อุ๊ย เออ เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะให้มึงไฟเบิร์ดลงมากับพื้น เออ เหมือนแบบว่าอยากมีบทไม่รู้
ใช่ไหมอยากมีบทบาท
ไม่รู้จะกัดใครกัดตัวเองก่อน นั่นแหละก็ก็อยากให้ทุกคนเจริญเติบโต ไปให้ดีมากกว่านี้บางคนก็อาจจะดีอยู่แล้วก็อยากให้ดียิ่งขึ้นเนาะก็มีชีวิตเกิดมาครั้งหนึ่งก็ใช้ให้มันเต็มที่ไปเลยแล้วในขณะเดียวกันพอมีลูกมีหลานแล้วเนี่ยเราก็ไปสอนเขาด้วยอย่างเงี้ยให้เขาได้ใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่อะไรเงี้ยถึงแม้ว่าโลกมันจะเปลี่ยนไปมันอะไรก็แล้วแต่อะแต่ไอเจนเจนเราที่ทำอยู่เงี้ยเด็กรุ่นใหม่บางทีมันก็ ไม่สามารถจะเข้าถึงได้แล้วเนี่ยมันก็คือความสนุกของคนยุค แปดสิบ เก้าสิบ เนาะที่มันมันได้ทำนี้ก็มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็มีโอกาสก็จะมาแล้วก็ขอบคุณที่ไม่เคยลืมอาจจะแบบเดี๋ยวนี้อาจจะเงียบหน่อยเพราะว่าแบบว่าขี้เกียจด่าแล้วเหนื่อย เออก็ไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากฝากไว้ก็คือถ้าสมมติว่าถ้าเรายังเรียนทันอยู่ก็อยากให้เรียนสูงๆขึ้นแต่ถ้าเราเรียนไม่ทันแล้วเนี่ยก็พยายามดันลูกตัวเองให้สูงขึ้น ไปเรื่อยๆเพราะว่าปัจจุบันน่ะแค่ปอโทมันก็ไม่พอแล้วนี่ก็ไม่เรียนเอาตอนแก่เหมือนกันพอเรียนสตาร์ทได้ปุ๊บก็ไม่หยุดเลยตอนนี้ก็จะหาเรื่องเรียนเอกอยู่อะไรเงี้ย เออ ก็นะฮะก็ เป็นข้อดีที่ยังผูกกันได้เหนียวแน่นก็ถ้าไปเทียบกับที่อื่นที่อื่นเขาอาจจะล้มหายตายจากไปละแต่นี่มันกลายเป็นแบบว่าเป็น reunion เป็นประเพณีทุกปีเนาะทุกวันเกิดอาจารย์เจ๊กในเดือนสิงหาเนี่ยแล้วก็มามานู่นนั่นนี่ก็
ค่ะ
happy สัญญาว่าถ้ามีโอกาสจะมาอีกแต่จะไม่แต่งหญิงแล้ว
เขาเน้นสบายไงเราไม่ได้จัดเต็ม
ก็ก็อีพวกนี้แหละ
เออ
พี่หนึ่งแต่งมาเลยนะแต่ง
ก็อยากให้พี่หนึ่งแต่งสวยๆเป็นเกียรติไง
แต่งแต่งมาเลย
ในฐานะที่เป็น
อุ้ยมีทั้งสี่โมงมงไหนอะ เมื่อกี้พัดบอกว่าอะไรนะ
เออบอกอะไรบ้าง
มี มีเอ่อมิส เอ ซี ดี ซี สองพันหก มี Drag Race Thailand Season หนึ่ง
เออ
นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เออ
Universe is You สองพันยี่สิบสี่
แต่ที่โซเชียลหรือว่าคนทั่วไปรู้จักในนาม
นาตาเลียเพียแคมค่ะ
อ่า ไอ้ต้นนาตาเลียเพียแคม
จริงๆจริงๆแล้วอ่ะเพียแคมเนี่ยมันเป็นชื่อยาบรรเทาแก้ปวดเออ
เฮ้ยแต่เลียแคมเนี่ยผมก็เลยงง เรา
แต่มันเป็นศัพท์แสลงจนตอนนี้คนต่างชาติอ่ะ
เราเรา เนี่ย
อ่ะ
มันคิดว่าเพียแคมจริงๆมันก็ถาม
เรา เนี่ยแม่ง
you trade vagina เหรอ
แล้วก็ชี้ชี้นำกูไง
อีเลว กูก็เลย
เออเราก็เชื่อนะ
ก็ไม่รู้ทำไงหรอก yes
เออ
นะคะก็มีความสุขเช่นกันทุกคนก็ขอบคุณที่ที่ยังไม่ลืม ก็ชีวิตช่วงนั้นมีความสุขจริง ๆ อย่างเงี้ยก็ก็ยังคงบอกทุกคนอยู่ตอนนี้ว่าแบบว่า ทีมที่เราไปสอนแล้วมันมันมี character ชัดๆ มันมีที่ไหนบ้างอย่างเงี้ยหนึ่งในนี้ก็ มีที่ราชภัฏนครสวรรค์นี่แหละ
อืม
แล้วมันก็เป็นที่หนึ่งที่ทำให้ไปเจอ
ที่แรก
พอนอด้วยพวกรุ่นไอ้ฟุกอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ถือว่า
อืม
แต่แต่ยังไม่เก่งเท่าผมเก่ง
เด็กลีดเด็กลีดที่นครสวรรค์น่ะ
ผมเก่งอันนี้ยังไม่ค่อยเก่งเท่าผมเก่ง
เอาจริงเด็กลีดนครสวรรค์เก่งนะหมายถึงเก่งคือในเรื่องของไม่ไม่นับ
ใช่ครับอันนี้ผมยอมรับ
skill นะ skill ก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
เต้นเต้นเต้นอย่างเดียว
แต่หมายถึงว่าในเรื่องของแบบ performance entertain บนเวทีคือ
เออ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 
inner ของความเป็นผู้นำเชียร์
อ่ะ
มันมันมีมากกว่าที่อื่นอย่างเงี้ยที่อื่นเขาอาจจะกิน skill ไปนี่ก็เล่นอะไรที่แบบพอดีตัวแล้วก็แบบว่า
แต่ เรา
แต่รู้ว่ามันมี inner
เราเต้น นั่นแล้วโอ้โหรอสักวิ่ง
มาจากข้างในอย่างเงี้ย เออแล้วก็ยังติดตามอาจารย์เจอยู่ยังเห็นแบบว่า
มันไม่ใช่นี่มันเนี่ยเรามัน ขนาดตอนสมัยผม
ขึ้นโพสต์ขึ้นอะไรในโซเชียลก็ไปกดไลค์บ้างไม่ได้กดอะไรบ้างแต่ก็จะเห็นว่า
อะไร อะไรกัน ผมเหนื่อยใจแม่งเพราะผม
เดี๋ยววันนี้ไปร้องเพลงวันนี้ to be number one เจอคุณกระหม่อม
มีเรื่องให้เขาแบบมาคอยตลอด
อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็ยังเห็นอยู่ดีจงดีเจน้ำตาลเป็นคุณครูคุณครูอะไรอย่างเงี้ยก็มีความสุข
แล้วก็ดีนะ ก็ดี ใช่พาเคิร์ฟตลอด เฮ้ยแต่คะแนนเต้นเรานี่มากกว่าบอลเทพนะสมัยก่อนนะ
มากๆนะคะแล้วก็ มีโอกาสก็จะมาอีกวันนี้ก็ขับรถมาเดี๋ยวขับรถกลับก็ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยนะเพราะอยาก
เต้นให้
นี่ขอบคุณค่ะ
มา
ขอบคุณพี่หนึ่งด้วย เรียกได้ว่า
นั้นจุดๆนี้นะคะ เดี๋ยวเชิญ
ณจุดๆนี้ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะไปยังนาตาลีเพียงแคมค่ะ ไม่ธรรมดาดังระดับโลกแต่ว่าให้เกียรติมายังสถานที่แห่งนี้นะคะณจุดๆนครสวรรค์นะคะ แล้ววันนี้ที่รวบรวมพวกเราทุกคนมาอยู่ที่นี่ได้บุคคลสำคัญค่ะนะคะ จะพลาดไม่ได้เลยที่เราแอบอ้างวันเกิดเขาทุกปี
ตอบแล้วเอาใหม่ตอบแล้ว